สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะครับในชุดรอบในเวลานะครับบ่ายๆนะครับก็ปรับเปลี่ยนเวลาเช่นเคยนะครับ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับของเราในชุดวันนี้ก็มาพบกับพี่ๆสมาชิกนะครับนะจะได้มีเวลาดูกันเยอะขึ้นนะครับ ก็พยายามปรับเปลี่ยนเวลาให้นะครับ จับคู่เหมือนเดิมครับพี่นะเป็นหน้าพระชุดใหม่นะครับอยากให้พี่ๆได้ลองได้รับชมกันดูนะครับจับคู่ 300 บาทนะโปรโมชั่นแน่นอนนะฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะไว้เป็นกำลังใจกันนะครับ ช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอนะครับมาเดี๋ยววันนี้นะพี่นะเด็ดๆขนาดไหนเริ่มต้นรายการแรกนะครับรายการแรกนะพี่นะเป็นเหรียญพ่อคริงนะพี่นะพ่อท่านคริงครับพี่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญนั่งสมาธินะครับนะพี่จ๋านี่ครับพี่วัดถลุงทองนะครับวัดถลุงทองนะครับนครศรีธรรมราชนะครับพี่จ๋านครศรีธรรมราชนะจับคู่ได้นะรุ่นทุนเก้า นะครับรุ่นทุนเก้าพี่ๆสามารถจับคู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ในราคาที่แบบโปรโมชั่นนะราคาแบ่งปันไงพี่เอาไปคู่ละ300นะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นชินราชครับพี่นะครับเป็นชินราชสายใต้นะครับนะชินราชหลังยันนะครับเป็นของทางสายใต้พี่นะครับพ่อแดงวะนะครับนะเป็นพ่อแดงวะพี่นี่เดิมจริงนะครับแล้วเนื้อกระแสโลหะอย่างกับวัดสุทัศน์เลยนะ จับคู่300นะครับจับคู่300 บาทนะครับแล้วก็ชิราชอินโดจีนพิมพ์ต้อนะครับต้อบัวขีด นะครับพิมพ์ต้อนี่เนื้อแห้งนะผมชื่นชอบตรงเนื้อท่านนี่แหละพี่นะครับแห้งดีจังเลยนะครับพิมพ์ต้อ ไม่ใช่แห้งธรรมดาไม่ใช่แห้งแก๊กเลยนะ นี่ครับนะครับนี่ที่พี่ดูเนี่ย คมกิ๊บเลยเนี่ย นะครับไปคมกิ๊บเลยนะเอาไปคู่ละนะครับคู่ละ300นะครับพี่คู่ละ300 บาทนะครับพระปิตาเนี่ยดูพระปิตาเนี่ย พี่ๆลองดูพระปิตาเนี่ยนะครับเก่าจริงเดิมจริงแห้งจริงครับพี่นะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะเอาพี่ดูตัวยันเด้ นะเป็นเนื้อผงพุทธคุณครับพี่นะครับหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วเอาไปคู่ละ300พี่จับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยพี่นะครับเราก็นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญเก่านะครับหลวงพ่อวุ้น เหรียญเก่านะครับเป็นเหรียญเก่าครับพี่นะครับหลังจะเป็นหลังยัน นะครับหลังจะเป็นหลังยันเอาคู่ละนะครับคู่ละ300 บาทนะครับหลวงพ่อวุ้นนะพี่นะคู่ละ300ปากน้ำดิพี่นะครับได้เดิมดีเนื้อผงช็อกนะครับลงเคลือบแรปเดิมๆนะครับผงช็อกครับพี่นะครับลงเคลือบแรปเดิมๆเนี่ยดูเนื้อเป็นก้อนเลยนะ เอาไปคู่ละในพี่ดาวคู่ละ300 บาทนะครับพิมพ์3นะครับพิมพ์3นะเอาไปคู่ละ300 บาทแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญระฆัง นะครับเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกครับพี่นะครับโอ้โหผิวพรรณธรรมชาติจริงๆนะครับปี16 นะครับพี่นะผิวพรรณธรรมชาติจริงนะปี16เอาไปคู่ละ300นะครับคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ องค์นี้จริงๆเป็นกันหาชาลีนะใช่ไหมเนี่ยกันหาชาลีครับพี่นะครับคล้ายๆเป็นของหลวงพ่อหลิวอะ วัดไร่แตงทองอะพี่เคยเห็นไหมเนี่ยพ่อหลิวอะเอาไปคู่ละ300นะครับคล้ายๆนะจะใช่หรือไม่ใช่นี้ก็ต้องช่วยกันดูอีกทีนะครับเอาไปคู่ละ300นะครับพ่อโตบางพลี นะครับพ่อโตบางพลีพี่นะครับสาแดงๆนี่ขึ้นเต็มเลยนะ แนวสาแดงๆนี่ขึ้นเต็มเลยพี่นะหลวงพ่อโตบางพลี เนี่ยเห็นไหมพ่อโตบางพลีนะ เอาไปคู่ละนะครับนะคู่ละ300พ่อโตบางพลีนะครับโอ้หน้าตาชัดเจนก็พี่พระหล่อโบราณเดิมๆนะพ่อโตนะเอาไปคู่ละ300แล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อปานนะพี่นะเป็นขี่ไก่พิมพ์เล็ก นะเป็นพิมพ์เล็กนะ เอาคู่ละ300 บาทนะครับพ่อปานแล้วก็องค์นี้เลยนะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงปู่ทิมครับพี่รูปทรงหยดน้ำนะครับหลวงปู่ทิมรูปทรงหยดน้ำโอ้ยคราบเหือเดิมๆนะครับคราบเหือเดิมๆเลยพี่หลวงปู่ทิมนะ เอาคู่ละ300จะจับคู่ได้ผมบอกแล้วนะครับของเราได้เดิมจริงนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นคำข้าวนะพี่นะคำข้าวของหลวงพ่อฤาษีดำคำข้าวก็เนื้อสวยนะครับอันนี้ผิวพรรณพระใช้มานะครับผิวพรรณธรรมชาติครับพี่นะผิวพรรณพระใช้มาครับพี่ คู่ละ300นะจัดแบบจับคู่ได้นะคู่ละ300แล้วก็พระปิตา นะครับองค์นี้จะเป็นพระปิตานะครับเป็นไม้แกะนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นะครับหลวงปู่เอี่ยมครับพี่ ปิตาไม้แกะนะปู่เอี่ยมเอาคู่ละ300 บาทนะครับปู่เอี่ยมแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับพี่ดูเลยคราบไข่เดิมๆเลยไหมพิมพ์ชรูดนะครับนี่คือว่านกากยายักษ์นะครับ ไข่เดิมไข่ธรรมชาตินะครับเอาคู่ละพี่จับคู่ได้นะครับจับคู่ได้เลยพี่คู่ละ300ถ้ำเสือนี่เนื้อสวยนะครับโหถ้ำเสือพี่ดูดิผิวหิ่งอ่ะ เห็นไหมถ้ำเสือพิมพ์ใหญ่นะครับผิวหิ่งๆเลย นะผิวหิ่งผิวเดิมผิวธรรมชาตินะครับสำหรับพระถ้ำเสือนะ หิ่งเดิมและธรรมชาติ300 บาทนะครับจับคู่นะจับคู่300 บาทนะครับแล้วก็พระกิ่ง องค์นี้จะเป็นพระกิ่งเก่า นะครับพี่องค์นี้นะจะเป็นพระกิ่งเก่าซึ่งเขาเขียนไว้ว่าพระกิ่งบุญยฤทธิ์ กิ่งเก่ากิ่งเดิมแล้วลั่นคลิกกันเนี่ย จับคู่ได้นะจับคู่300นะครับจับคู่300แล้วก็องค์นี้ เฮ้ยองค์นี้แม่งโคตรใหญ่เลยพี่นะครับสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับว่าพี่จ๋าพระสมเด็จพิมพ์ไกเซอร์นะครับโอ้โหไกเซอร์เนื้อมันโคตรสุดเลยพี่ดูดิ เห็นไหมเนื้อโคตรสุดเลยนะ ไกเซอร์นะครับอาจจะมีร่องรอยการ ปิดทองร่องชาตินะครับนะร่องชาติก็จะมีรอยคราบแดงๆนะ ครับแล้วก็องค์ใหญ่หน่อย ปิดทองร่องชาติ คู่ละ300 บาทนะครับจัดแบบจับคู่ได้พี่นะครับคู่ละ300 บาทนะครับเราก็จอบเล็ก อันนี้เนื้อสวยนะจอบเล็ก เห็นไหมจอบเล็ก นะจอบเล็กหลวงพ่อเงิน เอาคู่ละ300 บาทพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะ จัดแบบจับคู่ได้นะพี่นะคู่ละ300แล้วก็องค์นี้ เอ๊ะจริงๆสำหรับองค์นี้พี่นะเป็นพระปฏิมากรนะครับมงคลบพิตรครับพี่ศรีอยุธยา ด้านหลังก็จะเป็นตัวยัน เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นตัวยัน นี่คือ พระมงคลบพิตรนะศรีอยุธยานะเอาไปคู่ละ300คู่ละพี่นะจัดแบบจับคู่ได้นะคู่ละ300 บาทแล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อสดครับพี่ นะครับเป็นพระมงคลเทพมุนีนะครับพระมงคลเทพมุนี วัดปากน้ำภาษีเจริญครับพี่ เอาคู่ละ นะจัดแบบจับคู่ได้ครับพี่ คู่ละ300 บาทนะครับคู่ละนะ คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็น องค์นี้เป็นหลวงพ่ออ่ำ นะครับหลวงพ่ออ่ำวัด ชีปะขาวไหมใช่ไหมนะครับพ่ออ่ำของสุพรรณบุรีพี่ นะครับพี่จ๋าพ่ออ่ำนะของสุพรรณบุรีนะ เนี่ยหล่อโบราณเดิมๆเลยพี่เอาไปคู่ละ300ครับพี่จับคู่ได้นะครับแล้วก็พระคงดำรำพูนครับพี่ นะครับพระคงดำรำพูนกุเก่านะครับเน้นย้ำนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนครับพี่ เอาคู่ละ300นะครับแล้วอันนี้ก็สุดยอดจริงๆนะดูดิ เป็นหนุมานองค์ใหญ่นะครับพี่ๆเนี่ยมีรอยคาบทงคาบทองด้วยนะผมเห็นก็ตั้งไว้ผมก็เลยจัดมาดิ นะครับหรือว่าเป็นแกะเป็นองค์ครู นะครับหรือยังไงอะไรยังไงนะครับองค์ใหญ่เหมือนกันองค์ใหญ่เลยล่ะนะครับได้มาเนี่ยเอาไปคู่นะพี่นะจับคู่นะจับคู่300อ่ะ ผมแบ่งให้เป็นหนุมานจับเข่าหลวงพ่อสุนวัดสารากุลนะน่าจะเป็นองค์ครูว่าองค์ต้นแบบว่านะเป็นองค์ครูองค์ต้นแบบด้วยพี่นะครับเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ จริงๆเป็นเขาเรียกว่านารายทรงปืนนะครับพี่นารายทรงปืนครับพี่ โอ้เก่าแบบกรอบแตกอะ เนี่ยไม่ได้เก่าธรรมดานะ เก่าแบบกรอบแตกอะนะครับนารายทรงปืน เก่าจริงนะครับโอ้โหพี่ดูดิเก่าจริงนะครับนารายทรงปืนเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นของหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามครับพี่นับ1 ใน 5เบญจภาคีพระเนื้อเหรียญนะ นะครับหลวงพ่อฉุยครับพี่นะครับเลี่ยมจากขอบโบราณมาก่อนนะครับนะร่องรอยการแกะยังคงอยู่ นะครับร่องรอยการแกะยังคงอยู่เอาไป คู่ละ300นะครับแล้วก็สมเด็จไม่ได้ตัดปีก ดูดิสมเด็จไม่ได้ตัดปีกนะ เนื้อหามวลสารแบบเดิมๆเลยนะไม่ได้ตัดปีก แล้วเนื้อหาหนึกนุ่มดีจังเลยพี่ เห็นไหมเนื้อหาหนึกนุ่มดีจังเลยพี่ หลังรอยนิ้วมือเดิม นะครับหลังรอยนิ้วมือเดิม เอาคู่ละเดี๋ยวพี่จะจัดแบบจับคู่ได้นะคู่ละ300คู่ละ300แล้วก็องค์นี้เป็นเขาเรียกสิงห์ป้อนเหยื่อ นะครับสิงห์ป้อนเหยื่อหลวงปู่แขกครับพี่วัดสุนทรประดิษฐ์ปะ ใช่ไหมพิษณุโลกอ่ะนะครับฝักไม่ดำฝักไม่ขาวปะ ใช่ไหมอันนี้เป็นฝักไม่ดำเนี่ยนะครับเป็นสิงห์ป้อนเหยื่อนะครับเอาจับคู่ได้นะ สิงห์ป้อนเหยื่อนะครับหลวงพ่อแขกวัดสุนทรประดิษฐ์นะครับคู่ละ300 บาทนะครับจัดแบบจับคู่ได้แล้วก็นี่เป็นของอาจารย์ฟั่นนะครับคมกิฟเลยพี่ นะครับของอาจารย์ฟั่นนะคมกิฟเลยพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรมีค่าเผื่อเดิมๆนะครับปีเป็นรุ่น2สิทธิ์สร้างนะครับรุ่น2นะ นะครับรุ่น2เอาคู่ละนะพี่นะจับคู่นะคู่ละ300 บาทนะฮะจัดแบบจับคู่ได้นะพี่นะคู่ละ300เพราะพระเปิดโลกครับพี่นะครับเปิดโลกอันนี้เป็นของสุโขทัยนะ ครับเปิดโลกครับพี่เนื้อตะกั่วสีแดง เปิดโลกอย่างสวย นะครับเปิดโลกอย่างสวยเปิดโลกอย่างเดิมอย่างดูง่ายนะครับ หลังลายผ้านะเป็นพิมพ์เล็กนะเปิดโลกพระยังสวยเลยพี่คู่ละ300นะคู่ละ300อีกหนึ่งองค์นะสำหรับองค์นี้จริงๆเป็นของหลวงพ่อมุ้ย พ่อมุ้ยดอนไร่อะพี่นะเป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อพ่อมุ้ยดอนไร่สุพรรณบุรี จัดแบบจับคู่ได้นะครับในราคาที่แบบเบาๆคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่เพิ่ม ดูเนื้อเนี่ยนะครับหลวงปู่เพิ่ม นี่ดูเลยหลวงปู่เพิ่มปี18วัดกลางบางแก้วนะครับเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะ ปู่เพิ่มมาไปคู่ละ300แล้วก็พระกิ่งพิมพ์ห่มคุมเปียกทอง นะครับพระกิ่งพิมพ์ห่มคุมเปียกทอง ตอกว่าวังหน้า นะครับตอกว่าวังหน้านะครับพระกิ่งพิมพ์ห่มคุมเปียกทอง นะด้านหลังเขียวเปาเรศบร5นะครับเปียกทองพี่เป็นพิมพ์ห่มคุมนะ ผมว่าก็สวยแล้วคลาสสิกดีอะดูดิ คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินเนี่ยพี่นะครับอันนี้เป็นท่ามาไฟ นะครับเหลืองอมเขียวนะครับนะจี๊ดจ๊าดในหัวใจนะครับเหลืองอมเขียวจี๊ดจ๊าดในหัวใจครับพี่นะครับสำหรับ หลวงพ่อเงินวัดท่ามาไฟนะครับดูดิ เหลืองอมเขียวจริงนะครับแล้วมีสาแดงขึ้นแบบปลาปลายนะครับสวย สวยเดิมดูง่ายนะครับสวยเดิมดูง่ายสบายตาครับพี่เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็พญาเต่าเรือนนะครับพญาเต่าเรือนครับพี่นะมีร่องรอยในการจานไม่ใช่เต่าทั่วไปนะครับนี่ก็พี่กำลังมานะกระแสนะครับกระแสกำลังมานะนี่ดูกระดงดูกระดองได้เลยพี่นะครับนี่คือพญาเต่าเรือนนะพี่นะมีเต่ามีกินมีใช้นะครับ ดูด้านล่างเนี่ย ดูกระแสโลหะดิเนี่ยดูเขาหน้าเขาจะแปะอะไรไว้นี่แหละนะครับเนี่ย ได้มาเดิมมาก นะครับพี่ๆได้มาเดิมมากนะครับอยากแบ่งปันให้พี่สมาชิกได้ใช้นะเอาไปคู่ละ300นะจับคู่ได้เลยนะครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์ของ ลงกู่พี่นะครับอาจจะเป็นของพระคุณพรหมปะ พระลงกู่นี่พี่นะเป็นพระสมเด็จลงกู่ พระสวยนะพี่พระสวยแล้วได้ความชัดเจนนะครับพระลงกู่นะพี่นะพระสมเด็จพิมพ์สวยๆเลยนะเอาไปคู่ละ นะครับจัดแบบจับคู่ได้นะ เอาคู่ละ300 บาทนะครับจัดแบบจับคู่ได้เลยนะครับหลวงพ่อสุด นะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับพี่ๆคมไหมคมพอไหมผิวทองแดงรมดำ นะครับผิวทองแดงรมดำครับพี่ นะครับมีต่อโค้ดชัดเจนมาก ปี23นะครับพ่อสุด23แล้วก็หลังนะพี่นะดูยันเด ดูยันดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาตินะครับเอาไปคู่ละ นะครับคู่ละ300แล้วก็รายการสุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะ องค์นี้จริงๆอ่ะเป็นพระสมเด็จแบบเปิดหน้านะครับเป็นพระสมเด็จแบบเปิดหน้าครับพี่นะครับมวลสารนี่เป็นก้อนเลยนะ นะครับพี่มวลสารนี่เป็นก้อนเลยนะพี่ดูมวลสารดูดิ มันไม่ใช่ธรรมดานะดูมวลสารได้เลยพี่นี่คือสมเด็จวัดระฆังนะพี่นะเลี่ยมเปิดหน้าเขาเรียกว่าเลี่ยมแบบวินเทจนะครับเลี่ยมเปิดหน้าเลี่ยมแบบวินเทจนะครับด้านหลังก็พี่เนื้อโซนตุบตับนะครับมวลสารหนาแน่นแน่นจริงครับพี่นะครับแน่นจริงและหน้าแขวนด้วยนะครับถ้าพี่ท่านใดที่อยากได้แบบว่าเข้มขลังแบบจัดจ้านนะต้ององค์เนี้ยพี่นะมีขอบปริด้านข้างนะครับนี่ผมไม่กล้าแกะออกนะเพราะพระเขาเก่าเขาเดิมจริงเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านที่สนใจรายการไหนจับคู่นะรีบโทรหาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ